สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับคุณผู้ชมมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของกิจจาครับน้ำพริกกากหมูหนูกิจจา อาจารย์ให้เด่นมาที่ 2 กับ 8 ครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็น 8 ครับ ชุด 2 ตัวก็มี 2 8 8 7มี 8 2 8 7 6 2 แล้วก็ 8 1 ครับ ตัวที่อาจารย์เน้นมาให้ก็ 8 2 กับ 8 7 ครับคุณผู้ชม ส่วนชุด 3 ตัวจะอยู่ด้านล่างครับ 2 ชุด 682 กับ 782 ตามนี้ครับแนวทางของกิจจา ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดชายกูลเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวครับ อาจารย์บอกว่าเลขหลานบอกครับหลานให้ซื้อตัวนี้ ชุด 3 ตัวก็ 825 ตัดเล่น 2 ตัวก็ 82 85 แล้วก็ 25 ครับ ตามนี้ครับอาจารย์ก็นำมาแบ่งปันเนาะ อีกหนึ่งข้อมูลครับจะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบนดูแล้วจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะครับ เรามาดูข้อมูลด้านบนของอาจารย์กันก่อน อยู่ในส่วนตรงนี้ครับหลัก 10 ของอาจารย์ทำได้ที่ 4 5 6 ครับหลักหน่วยก็ 7 8 9 จับเข้าคู่กันแล้วก็ได้ตามนี้เลยครับ 4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9 1 สูตรผ่านไปครับ อีกหนึ่งสูตรด้านล่างครับทุกท่านอยู่ในส่วนตรงนี้ หลัก 10 ของอาจารย์มี 8 9 หลักหน่วยก็ 0 1 2 จับเข้าคู่กันแล้วก็มี 8 0 8 1 8 2 9 0 9 1 9 2 ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของแอดชายกูล ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝันครับ อาจารย์บอกว่าลมบนทางเรียบนะครับ เป็นชุด 2 ตัวทั้งหมดครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มีทั้งหมด 8 ชุด ด้านบน 3 ครับ 59 58 68 ตรงกลาง 2 ครับ 49 แล้วก็ 48 ด้านล่างอีก 3 ชุดครับ 46 47 แล้วก็ 86 ตามนี้ครับแนวทาง ลมบนทางเรียบของมนุษย์ล่าฝัน มาต่อกันที่แนวทางของแอดสายฟ้ากันบ้างครับเป็นข้อมูลชุดเต็มของอาจารย์แล้วครับ ชุด3ตัวบนของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนครับ ก็จะมี 520 970 750 ครับทุกท่าน 3 ชุดเหมือนเดิม 520 970 750 ข้อมูลชุดล่างของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างครับมี 93 92 95 96 ตามนี้ครับ 92 93 95 96 ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะหลุดไปนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ TWC กันบ้างครับ ข้อมูล2ตัวบนของอาจารย์จะอยู่ด้านบนครับคุณผู้ชม อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด6ชุด6หางครับ ก็จะมี 2 1 4 1 6 1 2 3 4 3 6 3 2 8 4 8 6 8 ครับ ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลล่างครับมีอยู่ทั้งหมด6ชุด แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี 8 1 8 7 9 1 9 7 0 1 0 7 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ TWC 2 ตัวบน 9 ชุดแล้วก็ 2 ตัวล่าง 6 ชุด ชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูได้ครับ นำไปดึงตัวเด่นแล้วก็ตัดตัวดับออกไปเนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเลขเทวาโชคลาภ1พย64ครับเลขชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี 30 32 35 60 62 65 แล้วก็ 70 72 75 ตามนี้ครับเลขเทวาโชคลาภ มาต่อกันที่แนวทางแอดมุกนำมาแบ่งปันครับเป็นข้อมูลชุด2ตัวครับหลักร้อย อาจารย์วางแนวทางมาให้ที่8กับ9นะครับใบนี้8กับ9เลขชุด2ตัวก็จะอยู่ด้านล่างครับ ตามนี้ครับคุณผู้ชม1พฤศจิกายน64งวดที่ผ่านมาจะเห็นว่ามี83นะครับที่เข้า อีกหนึ่งใบครับก็จะเป็นใบนี้1พย64ใบนี้จะเป็นแนวทาง ชุด2ตัว9ชุดครับมี53 54 55 83 84 85แล้วก็13 14 15ตามนี้ครับแอดมุก ถัดมาจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับทุกท่าน งวดเก่าก็ด้านล่างอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมก็ยังไม่เคยลงให้เนาะทั้ง3ใบของอาจารย์นี้ครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี732นะครับที่เข้าหวยออก372งวดใหม่จะอยู่ด้านบนครับ1พฤศจิกายน64อยู่ในส่วนตรงนี้ครับทุกท่าน แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงนำไปตัดกันดูครับแนวทางหลักร้อยของอาจารย์ก็0987 0987ตามนี้ครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดต่อกฤษณะ เป็นข้อมูลบนครับอาจารย์บอกว่า อาจารย์ให้เด่นมาที่1กับ5ครับ1กับ5ตรงนี้จะเป็นชุด2ตัวครับ90ถัดลงมาตรงนี้อาจารย์ให้แนวทางมาที่159กับ150ตัดเล่น2ตัวก็5950 51แล้วก็91ครับทุกท่านครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดต่อกฤษณะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดอินซีเท่า เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดนึงนะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาจะเป็นชุด3ตัวทั้งหมดครับ จะมีชุดเด่น3ชุดรอง3แต่ก็ไม่เข้านะครับชุด3ตัวถ้าตัดเล่นเข้าทุกงวดครับทุกท่านที่ลงให้นะครับ750ครับของอาจารย์มี650ตรงนี้ถ้าตัดเล่นก็จะได้50ครับคุณผู้ชม5005ถัดมาอีกครับหวยออก47579ตรงนี้ถ้าตัดเล่นก็ได้2ตัวล่างครับ79ซ้ายมือครับ16กันยาหวยออก93590ด้านล่างครับถ้าตัดเล่นก็มี90ครับ ถัดมาครับ1ตุลา17183ถ้าตัดเล่นก็มี17ครับคุณผู้ชม มี38ด้วยครับ ตามนี้ครับเรามาดูงวดล่าสุดของอาจารย์กันครับ16ตุลาหวยออก37283ถ้าตัดเล่นก็ได้8338ครับคุณผู้ชม ลองดูครับงวดใหม่จะมาไหม คุณผู้ชมก็ลองนำไปตัดกันดูนะครับเผื่อเข้า1พย64ครับชุดเด่นของอาจารย์ก็584 594 504ชุดรองของอาจารย์ครับ706 716แล้วก็726ครับ ถ้าลองตัดครับก็จะได้5854นะครับด้านบน ถัดลงมาก็5954 5054ครับทุกท่าน7076 71แล้วก็76 72แล้วก็76ครับ ก็จะประมาณนี้ครับถ้าชอบอย่างไรก็นำไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชมครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของพ่อน้ำสองครับงวดเก่าซ้ายมือจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้า38ครับ ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับหวยออก372 38งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือ1พฤศจิกายน64ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับก็จะมี23 32 26 62 36 63 66แล้วก็69ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของพ่อน้ำสอง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดติ๊กกันบ้างครับ2งวดล่าสุดของอาจารย์ไม่เข้าครับคุณผู้ชม แต่ว่าเฉียดไปตัวเดียวแต้มเดียวครับ หวยออก17183ของอาจารย์มี61มี82ตรงนี้ครับ งวดล่าสุดครับ372 38ของอาจารย์มี37ครับทุกท่าน จะ72ก็ไม่72จะ38ก็ไม่38กับ37แนวทางของอาจารย์น้อยชุดนะครับไปกับ งวดใหม่คือใบนี้ครับ1 11 64แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับ อาจารย์บอกว่าวิ่ง5กับ6มาล้านเปอร์เซ็นต์ ชุด3ตัวก็735 726แล้วก็736ครับ ตัดเล่น2ตัวก็35 53 62 26 63 36อัดเน้นๆหนักๆของอาจารย์ก็3553แล้วก็735ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมรกตครับใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมา ผมลงให้ช่วงต้นงวดคุณผู้ชมจำได้ไหมครับใบนี้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าตัวกลับนะครับ หวยออก372แนวทางของอาจารย์มี3มี2มี7ตรงนี้ครับ เพิ่มเติมครับทุกท่านงวดใหม่ผมก็ลงให้ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับพร้อมกับงวดใบเมื่อกี้ ในส่วนตรงนี้ครับ เพิ่มเติมอาจารย์จับให้ครับเป็นชุด3ตัวครับคุณผู้ชมแล้วก็2ตัวตรงนี้ครับ ชุด3ตัวที่อาจารย์จับมาให้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ชุดครับ ชุดที่อาจารย์เน้นมาพร้อมกับขีดเส้นใต้ติดดาวมาด้วยก็มี047 087แล้วก็085ตามนี้ครับ047 087แล้วก็085ส่วนชุด2ตัวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมี45 47 85 87ตัวที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาก็มี47กับ87ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดมรกตชอบก็แคปหน้าจอนำไปพิจารณาดูครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ